กี่ปีแล้วอ่ะ
ไม่ไม่อยากจะบอกราคาว่ากล้องตัวนี้ราคาแปดพัน
ราคาเท่าไหร่ครับแปดพันบาทเอง
ครับ
โอ
นะฮะโอ้
อ้ยู่ที่ฝีมืออยู่ที่สายตา
ฮะ
อยู่ที่จังหวะครับจังหวะ
ครับผม
โอกาส
อืม
มา เอ่อเพื่อนก็ไปด้วยกันก็ถ่ายด้วยกันนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็กล้องดีกว่าก็ยังไปคนละวันก็ไม่มีหมอกแบบนี้ครับ
อืม
ใช่จังหวะ
อืม
timing มันดีมากทีเดียว
ใช่ครับ
ครับผม
เลือกสามภาพไปคิดว่าจะได้รางวัลไหม
คิดว่าน่าจะได้บ้างครับ
ตอนตอนส่ง
อาจจะเป็นชมเชยครับ
มีความหวัง
มีความหวัง เพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าแต่ละท่านส่งภาพอะไรครับ
ภาพนี้ถ้าเผื่อเราชนะเลิศมานี่ลิขสิทธิ์เป็นของใครนี้ครับ
อืม
เป็นของ เป็นของเข้าใจว่าเป็นทททกับโฟโตเทคผมก็ไม่แน่ใจ
ขอโทษ
อ๋อครับผม
นะครับ ครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะนำภาพไปใช้
อ๋อ
ตัวเราเองนี่ก็คือต้องยกยกตัวนี้ให้ให้ให้เขาเลย
ครับ ใช่ครับ เราจะไปอ้างอิงหรือส่งไปประกวดที่อื่นก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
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 แล้วไม่แล้วเกิดว่าเราจะเอาภาพนี้มามาใส่กรอบเอาไว้ที่บ้านเรานี่ได้ไหมฮะได้นะฮะมันถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ไหมครับ
ได้ครับได้ครับได้ แต่ว่าไปทำขายไม่ได้ครับ
อื
อ๋อครับผมครับ
ม ได้รางวัลอะไรบ้างครับโทษครับ
หมายถึงว่า
ที่ผ่านมา
ไม่ไม่อันเนี้ยฮะเนี่ยรางวัลเนี้ยฮะ
อ๋อ อันนี้ก็เป็น โล่นะครับ โล่เกียรติยศ
ฮะ
แล้วก็เป็นเงินสดห้าหมื่นบาทครับ
ห้าหมื่นบาทนะครับผม
เงินสดห้าหมื่นบาท
ครับ
พอดีเรามาซื้อกล้องใหม่
คงคงไม่ถึงครับ คงถึงภรรยาครับ
อ๋อ
กะจะให้ภรรยาหมดเลย
อ๋อ
ครับเขาเขาจะได้ให้เราไปออกไปถ่ายได้อีกครับ
อืม
อ๋อ
อ๋อเป็นการค่าซื้อพาสปอร์ตวีซ่านะครับออกจากบ้านได้
ภรรยาฟังอยู่หรือเปล่าก็ดีครับ
น่าจะฟังครับ
น่าจะฟัง
ครับผม เอาทีนี้ย้อนกลับไปนิดหนึ่งเมื่อกี้คำถามจากทางด้านผู้ฟังอ่า
เออ อืมมีคำถามเยอะเลยนะฮะ
ครับ
เริ่มเริ่มอ่าคำถามผู้ฟังบ้างทีนี้ครับ
เอาคำถามผู้ฟังมานะฮะ เมื่อไหร่จะเลี้ยงฮะคำถามแรกครับ
อ๋อ
เอารอรับรางวัลก่อน
ครับลองรับรางวัลก่อนครับ
นะฮะอย่างนั้นเอาคำถามที่จริงๆยังมีหลายคำถามตะกี้ยังอ่านไม่หมดนะครับ
ที่เห็นถามเยอะเมื่อสักครู่นี้ฮะเจ็ดแปดคำถามนะฮะ
อ่าตะกี้นี้เดี๋ยวตะกี้นี้พอดี
ที่เขาเรียงมาเลยว่าอยากรู้จริงๆอะไรนะฮะอยากรู้
คุณนพรแทรกก่อนนะฮะก็จะมี จุดเริ่มต้นทำให้ตาเอกหันมาสนใจการถ่ายภาพเกิดขึ้นจากอะไรมีแรงดลใจอะไรเป็นพิเศษครับจากคุณ Lightning
อ๋อ อันดับแรกเนี่ยผมซื้อกล้องมาเพื่อที่จะถ่ายดาวครับ ผมเป็นนักดาราศาสตร์สมัครเล่นนะครับ
ฮะ
กล้องที่ซื้อมาเพื่อเพื่อถ่ายภาพดาว
อ๋อ
ครับผม
คราวนี้ดาวเนี่ยจะถ่ายเวลากลางคืน
กล้องที่ถ่ายภาพดาวนี่ซื้อกล้องอะไรฮะ
ใช่ไหมครับ ก็ใช้กล้องตัวนี้แหละครับ กล้องถ่ายรูปธรรมดานี่แหละครับ
อืม
อ๋อถ่ายรูปธรรมดาที่ถ่ายภาพดาวด้วยเลยฮะ
แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เลนเลนมันสามารถจับภาพได้ขนาดนั้นเลยครับไม่เหมือน
ได้ครับได้ครับ
มันไม่ใช่เลนเลน tele
เอ่อมันมีถ่ายหลายแบบครับ เราจะถอด
อ๋อ
ผมซื้อมาเพื่อถอดเลนส์ออกครับ แล้วเอาไปเสียบกับกล้องดูดาวครับ
อ๋อแล้วเปลี่ยน อ๋อโอเคครับผมครับผม
อ๋อตั้งฮะ
คราวนี้ ครับ คราวนี้เวลาเราถ่ายมันเป็นเวลากลางคืนใช่ไหมครับ
อืม
อืม
กลางวันกล้องมันก็ว่าง ผมก็เอ่อเข้ามาที่เว็บไกด์อุบลกะว่าจะเอาภาพถ่ายดาวเนี่ยมา
ฮะ
ครับ
ลง
มาโพสต์ลงที่นี่
มาโพสต์ลงอะไรเงี้ยชักชวนให้หาสมาชิกหาเพื่อนไป
อ่า
ดูดาวกัน
ไปดูดาวด้วยกันแบบนี้ครับครับผม
ครับ ก็มาโพสต์ลงก็มาเจอเพื่อนๆในเว็บ นะครับ
ฮะตอนนั้นเขา
ฮะ
ก็เริ่ม
เริ่มมีถ่ายภาพแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่เราก็เริ่ม
ครับประมาณปีประมาณปีพศอะไรฮะ
ปี
ปีนี้ห้าสาม
ปีห้าปีห้าศูนย์
ประมาณกี่ปีมาแล้ว
ปีห้าศูนย์
ห้าศูนย์ครับ
ประมาณห้าศูนย์
ก็
ประมาณสองปี
อืม
กว่าๆครับ
อืม
ครับ
แล้วเข้ามาดูเว็บไกด์อุบลบ่อยไหมฮะ
ช่วงนั้นเข้าเข้าเยอะครับ
ครับ
ครับ
พอ
อืม
จากจากวันนั้นมาถึงวันนี้เข้าตลอดครับเข้า
เรา อืม
เออ
เข้าเข้าจนเป็นสมาชิกที่โพสต์มากที่สุด
ครับผม เหมือนผมเลยนะเนี่ย ผมก็ซื้อกล้องให้เล็กว่าสีดาวถ่ายดาวเหมือนกัน
เออ จริงเปล่าฮะ
อ่าดาว
ครับ
ดาวมหาลัย
มหาลัย
นะ
ว่าแล้ว คนละดาวกัน
คนละดาวกันนะครับอ่ะคำถามที่สองที่นี่ครับ
อ่าความมุ่งหวังสูงสุดของตาเอกในสายงานอาชีพถ่ายภาพคืออะไรครับแหมคำถามเป็นทางการเหลือเกินนะฮะ
โอ้
ฮะ
เออ
ใส่เป็นครูเก่ามั้ง
คงคงจะเรียกเป็นอาชีพยังไม่ได้ครับเพราะว่ายังยังถือว่าเป็นงานอดิเรกอยู่ครับ
ฮะ อืม
อืม
ความมุ่งหวังก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรมากเราคิดว่าเรามีความสุขในการถ่ายภาพครับ
ทุกวันนี้มีการรับจ็อบไหมว่าถ่ายภาพงานแต่งงานงานบวชงานอะไรแบบนี้ครับ
ก็ก็มีบ้างครับมีบ้างครับบางทีก็ไปช่วยเพื่อนครับ
มีบ้างนะฮะ ครับผม
ครับ
แต่ที่เราถนัด
งานตัวเองก็มีบ้าง
แต่ที่เราถนัดคือภาพ ประเภทไหนครับ
ทุกแนวครับ
ทุกแนวเลย
ทุกแนวครับครับ
อืม
ที่ชอบจริงอ่ะที่นี่ที่ชอบอะไรครับผมที่ชอบรู้สึกว่าเออตัวนี้
ถ่ายแล้วมีความสุข
เอ่อเอ่อตัวที่เราชอบมากๆนี่คือบางคือบางคนนี่จะสันทัดภาพ
แนว
portrait บางคนภาพ landscape บางคนนี่ชอบภาพ
อ๋อครับ
ธรรมชาติดอกไม้
ธรรมชาติอ่าอะไร
ถ้าถ้าแนวนี้ต้องขออ้างอิงเพื่อนคน
ภูเขา
อ่า
ท่านหนึ่งครับ
ครับ
ครับ
แนวที่ผมชอบมีอยู่สองท่านนะครับ
ครับ
ฮะ
คือคุณจรดีวันกับพี่ลูก
อืม
ครับเป็นสมาชิกไกด์วนเหมือนกันครับ
อืม ฮะ
ครับ
เอ่อจะเป็นแนวค่อนข้าง art ครับ ถ่ายออกมาภาพจะดูแล้วเป็น art จะต้องมีการจินตนาการดูแล้วยังวิเคราะห์ไม่ได้ว่าสื่อถึงอะไร
อืม
อ๋
คล้ายๆกับเป็นภาพวาด
แต่ความมันจะมีความ
อ
อืม
สวยงาม
ฮะ
เป็น art เป็น artist เลยครับเป็นภาพแนว art
อืมจะชอบแบบนั้น
ครับผม
ชอบแนวนั้นครับ
แบบเจ๊เสงนี่ไม่ชอบ
อ่า
ไม่เขาชอบแบบภาพนุช
เฮ้ย
เหมือนเหมือนบีธีรพงษ์มัน
ภาพภาพนู้นก็ถ่ายเข้ามาให้ art ได้ครับ
ล่ะ
art ได้คุณจอห์นดีวันก็ถนัดครับ
เอ
ล่ะ
เจเซงก็ถนัดครับ
อ
ดูหน้าตาแกก็รู้เลยว่าจะชอบทางด้านนี้
เออชอบประเภทนี้นะฮะถนัดประเภทนี้
เป็นภาพเป็นภาพอาร์ตนะครับผม
ครับเป็นภาพแนว art
ครับ
แต่คิดจะทำเป็นอาชีพจริงจังไหมครับ
เอ่อก็ยังดูดูอยู่ครับ
ตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นอ่า อดิเรก
อ่า
ครับประมาณนั้น
อ่าทำอดิเรกมีเวลาว่างก็ไปช่วยเพื่อนไปอะไรบ้างก็
ครับ ครับ
อาชีพหลักนี่คือขายขายกล้องดูดาวใช่ไหมฮะ
ไม่ถือเป็นจริงจัง
ครับใช่ครับใช่ครับแล้วเขียน
ครับผมทุกวันนี้ทุกวัน
อ๋อ
โปรแกรมด้วยครับ
นี้ยังขายอยู่ใช่ไหมฮะ
ขายครับขาย
แล้วก็เขียนโปรแกรมด้วยเป็นเป็น
อืม
เป็น
โปรแกรมเมอร์ด้วย
เป็นโปรแกรมเมอร์
โปรแกรมเมอร์ครับโปรแกรมเมอร์นี่เป็นมา
อืม
ประเภทไหนฮะ
นาน เอ่อเขียนให้กับลูกค้าครับ
เรียนมาทางด้านนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
หมายถึงเอ่อออกแบบอะไรบ้างครับเว็บไซต์หรือว่าฐานข้อมูล
ก็ทำได้หมดครับทำได้หมดเป็นฐานข้อมูลเป็นเว็บไซต์อะไรพวกนี้ครับ
ทำได้หมดเลย ฐานข้อมูลบริษัทห้างร้าน
อืม
ครับใช่ครับ
อ่าอย่างวิไลคุณพรจะจัดระบบข้อมูล
เป็นโปรแกรมเฉพาะทางนะครับ
ให้ดีไซน์ให้ได้เลย
อืม
ใช่ครับ
อ๋
โอ้เยี่ยมเลยครับผม
ใช่ครับ
อ
เยี่ยมเลย
แต่ว่าตอนนี้อายุเยอะเนี่ยสมองเราอาจจะแบบ
อืม
อืมเขียนโปรแกรมได้ไม่ดี
โอ้ยอายุยังไม่เยอะหรอกครับ
ครับถ้าเผื่อสี่สิบปีเยอะ
<laughs> แต่เยอะนี่ผมเยอะกว่า
คุณสุชัยก็เป็นเป็นป๋าเป็นป๋าทันทีเลยแบบนี้ครับ <laughs> อ้าวคำถามต่อไปทีนี้ครับ
อ่ะคำถามต่อไปตาเอกมีวิธีในการแก้โจทย์ในการถ่ายภาพประกวดแบบใดให้ตรงใจของผู้ถ่ายและตรงใจกรรมการ
เออตัวนี้สำคัญครับ
ถ้าถ้าภาพประกวดอย่างเดียวเลยครับอ่านใจกรรมการครับ
อันใจกรรมการเลย
ใช่ครับอ่านใจกรรมการว่ากรรมการต้องการภาพอะไร
อ๋อ อืม
อืม
กรรม
แล้วเราจะรู้ได้ไงฮะ
เอ่อเราไม่รู้หรอกครับ
ดูหัวข้อ
แต่เราต้องอ่านให้ได้ครับ
ดูต้องดูหัวข้อว่าเอ่อ
ถ้าเราอ่านถูกเราก็จะถูกไงครับ
อ่า เหมือนเก็บข้อสอบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋
อ๋
เหมือนเก่งข้อสอบครับ
อเอายกตัวอย่างเช่น
อครับผม กรณีเนี่ย
อ่ากรณีเนี้ยเอ่อ
มหัศจรรย์แห่งสยามเนี่ย
มหัศจรรย์แดนแดนอีสานในมุมมองเนี่ยอ่ะ
ครับ
ฮะ
อันนี้อ่านอ่านใจกรรมการว่ายังไง
ตรงนี้ อ่านจากคำอ่านจากโจทย์ครับโจทย์คือคำว่ามหัศจรรย์
ครับ อืม
เราต้องมีภาพที่มหัศจรรย์ส่งครับ
จริงๆ ฮะ
ไม่ใช่ภาพธรรมดาครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าภาพคนตกเบ็ดอันนี้คงไม่ใช่คงคงไม่ใช่มหัศจรรย์แล้ว
ใช่ครับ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 
อ่าทะเลหมอกนี่ถือว่าเป็นมหัศจรรย์เพราะว่านานๆทีมันเกิดนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยิ่งถ้าเผื่อมีคุณ อาร์ แอนด์ บี เกิดพุ่งหลาลงไปนี่ยิ่ง
<laughs> มีครับ มี มีภาพกระโดดฮะ มีภาพกระโดดของเพื่อน
แล้ว
โอ้ครับผม
อื ม
ทริปนี้ก็เป็นทริปมหัศจรรย์นะครับ เพราะ
ฮะ
ยังไงฮะ
ว่า เอ่อกะกว่าผมจะได้รูปนี้นะครับเราไปกันทั้งหมดห้าท่านนะครับ
ฮะ ครับ
ครับ
ไปนอนค้าง
เผยชื่อได้ไหมฮะฮะ
มีคุณอาบีนะครับ
ท่านเนี่ย ฮะ
บี
คุณเปิ้ลนะครับ
ฮะ
น้องกอล์ฟ
ครับ
อืม
นะครับ น้องเก๋ง แล้วก็
อืม
อืม
ผม
ครับผม
ห้าคน
อืม
กางเต็นท์นอนเลย
กางเต็นท์นอน คราวนี้
ครับ
เราก็กะดูดาวครับ แต่ว่า
อืม
กลางคืนมาฝนตกครับ
โอ
โอ
มีฝนต้กจน้เต็นท์เนี่ยปลิวเลยครับ
อืม
อืม
จนเรากลับมามีวลีคำหนึ่งว่าสละเต็นท์เถอะครับ
โอ
เพราะว่าในในขณะที่ฝนกำลังตกเนี่ยเจ้า
้ ครับ
อืม
ที่อุทยานเดินมา
อืม
ที่หน้าเต็นท์เราว่าพี่ครับ สละเต็นท์เถอะครับ
โอ้โห
แล้วผมก็ออกจากเต็นท์วิ่งเข้าที่ทำการ
แล้วจะเป็นนอนเนี่ยฮะ
แล้วเต็นท์ก็ปลิวต่อหน้าเลยครับ
ไปเลยสละเต็นท์เลย
สละเต็นท์ปิ๊บเต็นท์ก็ปลิวเลยครับ
ต้องไปนอนที่ทำการอุทยาน
ใช่ครับ
มันลมแรงมากใช่ไหมฮะ
โอ้โห
ใช่ลมมันแรงที่ผาชนะไดครับ
ตั้งใจจะไปดูดาวไม่ได้ดูเลย
ใช่ครับ ก็ก็ไม่ได้ดู คราวนี้พอตอนเช้ามา
อืม
เนื่องจากว่าฝนมันเลิกตกตอนประมาณสักตีหนึ่งตีสองนะครับ
อืม
ครับ
มันมีเวลา warm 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 ตัวเอง จากความเย็นให้เป็นความอุ่น
อืม
แล้วพอตอนเช้าหมอกมันเลยเยอะแบบนี้
อ
อ่
ครับ
ืม
า
ถ้าปกติ
เพราะว่าดินคลายตัว
ครับ ปกติหมอกไอน้ำเนี่ยจะไม่เยอะแบบนี้ครับ
ฮะ
ครับ
วันนั้นเป็นโชคของเราด้วยครับที่ได้ภาพนี้
ครับ ตรงนี้เราเรารู้ไหมก่อนไหมว่าหมอกมันจะเยอะเนี่ยพอรู้ไหมครับประสบการณ์เราเนี่ย
ตั้งใจจะไปถ่ายดาวนี่ใช่ไหมฮะ
เอ่อ ใช่ครับ ได้ยินได้ยินเหมือนกันครับว่ามีหมอก แล้วแล้วโชคของเราตรงที่ว่าเราฝนมันหยุดตกพอดีในจังหวะที่สามารถละลายมาตอนเช้าแล้วเป็นหมอกปริมาณมากแบบนี้ได้
อ่า อืม
ไปครั้งที่เท่าไหร่ฮะที่ภาชนะใดตอน
อืม
อันนั้นไปครั้งแรกครับ
นี้ที่ไป ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วตั้งใจจะดูดาวหรือว่าดูพระอาทิตย์ขึ้นอะไรก็เป็น
ก็ทั้งคู่ครับไปให้คุ้ม
อืมอ่าครับผม
เอ่อไปที่ให้คุ้มนะฮะ
อันนี้ต้องตีโจทย์ให้ได้ก่อนว่า
<laughs> ครับ
เอ่อตีโจทย์ให้
กรรมการต้องการอะไรนะครับ
กรรมการอย่างนั้นได้ตรงความมหั